ปัจจุบันยันต์เสือหัวขาดยังมีอยู่นะ แต่เป็นของหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียว จะต่างจากต้นฉบับตรงที่มีหลักปักล่ามเสือไว้ที่ธรณี กันคนคิดไม่ดีเอาไปใช้ในทางที่ผิด เสือที่สักให้ลูกศิษย์มีทั้งหมด 7 ตัว 1. เสือล่ามโซ่ อำนาจบารมี ตัวนี้แรงดัดแปลงมาจากต้นฉบับ 2. เสือโซ่ขาด ตัวนี้เหมือนตัวแรก คนที่สักต้องเป็นคนใจเย็น 3. เสือหางขาด คงกระพันชาตรี ตัวนี้หลวงพ่อบอกว่าดื้อที่สุด 4. เสือหางหัก ตัวนี้จะเหมือนตัวที่ 3 5. เสือคำราม คำรามคำเดียวสยบทั้งป่า ตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นเจ้าคนนายคน หรือเป็นข้าราชการ 6. เสือล่าเหยื่อ เมตตามหานิยม คนรักคนหลง มีไว้ทำมาหากิน 7. เสือสยบพงไพรสำหรับเราเราว่าตัวนี้สวยสุด ช่วยในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้เราต้องเตือนก่อนนะ ว่ารอยสักเป็นแค่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจศรัทธาเป็นของหินเหล็กไฟ งมงายเป็นของบอดี้สแลม เก็ต